สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นgunplaทุกคนด้วยนะครับ พบกับพี่ Narin the Hero กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็จะมาแวะ SD กันหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยนะครับพี่คางแดงของเรานะครับ SD gundam นะครับ BARBATOS LUPUS นั่นเองนะครับ อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดู box art กันก่อนเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ box art นะครับผมด้านหน้านะครับก็จะเป็นรูปร่างของโมเดลนะครับ BARBATOS LUPUS นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกรดนะครับ SDEX Standard นั่นเองนะครับผม ด้านข้างก็ไม่มีอะไรนะ ด้านนี้ก็เหมือนทั่วๆไปนะครับ นี่เป็นแบบนี้เลยนะครับ ด้านนี้นะครับก็จะมีรูปลักษณ์ต่างๆนะครับที่บอกว่านะครับหลังจากที่เราประกอบมาแล้วนะครับจะเป็นแบบไหนนะครับซึ่ง part ต่างๆเนี่ยก็สามารถนำเอาไปเล่นกับ high grade นะครับนำเอาไปเล่นกับ high grade ของ BARBATOS LUPUS ได้นะครับด้านข้างนี้จะเป็นรูปแบบที่เขาตัดเส้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับทำสีอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคในกล่องมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับสำหรับในกล่องนี้นะครับก็จะมีสติ๊กเกอร์ฟอยล์มาให้นะครับก็เป็นมาตรฐานของ SD gundam เลยนะครับผมก็คงจะไม่ติดหรอกเดี๋ยว ไปทำสีเอาดีกว่านะครับเพราะว่าสติ๊กเกอร์เนี่ย ก็อาจจะติดบางจุดนะครับติดแค่ตรงช่วงดวงตาก็แล้วกันนะครับ นี่ เป็นสติ๊กเกอร์ฟอยล์มาให้1แผ่นนะครับอันนี้ผมก็ประกอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับในกล่องนี้นะครับก็มีแผงมาให้นะครับเพียงแค่3แผงเท่านั้นเองนะครับแผง runner นะครับผมก็ไม่เยอะนะครับมีแผงหลักๆ2แผงนะครับผมแล้วก็ตัวที่เป็นแผง PC นะครับอีก1แผงนะครับถือว่าเป็นตัวที่ประกอบง่ายเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า BARBATOS LUPUS ตัวนี้นะครับลักษณะของตัวงานนะครับถือว่าประกอบง่ายทีเดียวนะครับผมแผง runner นะครับที่เชื่อมต่อกับตัวชิ้นงานเนี่ยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ต่างๆนะครับเช่นคีมอะไรแบบนี้นะครับก็ประกอบได้ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่อาจจะบิดเอาก็ออกแล้วนะครับ runner เนี่ยที่เชื่อมต่อกับชิ้นงานเนี่ยตรงจุดเชื่อมต่อเนี่ยมันไม่ใหญ่นะครับมันก็เล็กๆนิดเดียวนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะจุดนี้นะครับสำหรับเจ้างานตัวนี้นะผมค่อนข้างโอเคเลยนะครับกับแผง runner นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวงานกันดีกว่านะครับ ตัวงานนะครับก็จะมีอาวุธมาให้นะครับในกล่องก็คือดาบนะครับดาบที่เป็นรูปแบบของ บาบาทอสนะครับ ก็ตัวดาบนะจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ <laughs> นะครับ ตัวดาบมันจะ มีแบบว่า detail เพียงแค่ฝั่งเดียวแค่นี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นแบบนี้นะ น่าจะเป็นสำหรับเอาไปไว้เล่นกับ HG นะครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะในส่วนของตัวหุ่นนะครับ detail ถือว่าจัดจ้านเลยนะครับ detail มาเต็มนะครับ ซึ่งตัดเส้นออกมานี่ผมว่าสวยนะครับ detail แบบ เยอะนะครับ เยอะมากเกินเกรด SD ทั่วๆไปเลยทีเดียวนะครับสำหรับ detail ของบาบาทอสตัวนี้นะครับนี่ตรงแขนนะครับ จุดขยับถือว่ามีเยอะนะครับ ตรงแขนก็จะมีปืนนะปืนมาให้2ฝั่งเลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ การแยกสีนะครับ การแยกสีนี่ถือว่ายังน้อยอยู่นะ มีแยกสีแค่เพียงตรงไหล่มานะครับ ชุดเกาะไหล่นะครับ แล้วก็ตรงคางนะครับ แล้วก็ตรงเขานะครับ ตรงเขาเนี่ยตรงที่เป็นส่วนสีน้ำเงินตรงกลางหน้าผากเนี่ยก็ไม่ได้แยกสีมาให้นะครับ ผมว่ามันโอเคอยู่ นะครับ ถึงจะแยกสีมาน้อยก็เหอะนะครับ สำหรับราคานะครับของเจ้าบาบาทอสตัวนี้นะครับ SDEX Standard ตัวนี้นะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ200 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ ราคาถูกนะครับผมแล้วก็ detail จัดจ้านนะครับนะน่าเก็บมาต่อสำหรับคนที่เป็นแฟนของ Iron Blood Orphan เนี่ย ก็ควรจะมีนะควรจะมีนะครับผมในส่วนของ detail ต่างๆนะครับ ส่วนขาผมว่ามันยาวๆไงไม่รู้นะแต่ก็สวยดีแหละ จุดที่เป็นปัญหานะครับที่เจอของตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นที่ผมตัวเดียวหรือเปล่านะเป็นที่ตัวของผมตัวเดียวหรือเปล่า ซึ่งคอเนี่ยถือว่าหลวมมากนะครับ อ่อนมากเนี่ย นะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็อันนี้เราก็สามารถแก้ไขได้ด้วยอาจจะใช้น้ำยาเคลือบเล็บนะครับ ทาเข้าไปนะครับ เพื่อ ขยายจอยให้มันใหญ่ขึ้นจะได้ฝืดๆหรือไม่ก็กระดาษทิชชู่ยัดไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปแก้ไขกันนะครับ อันนี้ผมว่าทำสีจะสวยกว่านะสำหรับไอ้เจ้าตัว SD นะครับ ถ้าติดสติกเกอร์ผมว่าจะไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเวลาก็ติดสติกเกอร์ก็พอแล้วมั้งสำหรับเจ้าบาบาทอสตัวนี้นะครับ ก็จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 6 เซนนะครับ 6-8 เซนประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ผม เดี๋ยวดู detail ตรงหน้านะครับ ตรงนี้ผมใช้ marker แต้มสีไปนะเนี่ยเห็นไหมตรงที่เป็นสีเงินตรงนี้นะครับ นี่ ตอนนี้มันก็มี marker นะครับที่เป็น marker สำหรับตกแต่งสีกันดั้มนะ อันนี้ก็ผมก็แนะนำเหมือนกันนะสำหรับใครที่ต่อ SD ก็สามารถใช้ marker ปากกาพวกนี้ได้นะครับ มีอยู่หลายเฉดสีเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาแนะนำ SD Gundam สวยๆอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ถือว่าแนะนำถ้าไม่ติดตรงไอ้คอมันงอกแงกแล้วนะ ตัวอื่นผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ติดตรงนี้นะครับ ผมว่าเป็น SD อีกตัวหนึ่งที่น่าเก็บสะสมเลยทีเดียวนะครับสำหรับ SD BARBATOS LUPUS นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะพี่นักก็มารีวิวสั้นๆนะครับสำหรับเจ้า Barbatos Lupus ตัวนี้นะครับ แวะมา SD กันอีกแล้วนะหลังจาก <laughs> เว้นได้คลิปเดียวเองนะครับผมโอเคครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับตัวต่อไปนะครับจะเป็นรีวิวอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมนะครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ